Silly คำนี้นะคะ ถ้าหากว่าแปลเป็นไทยตรงๆ แบบที่เรามักจะแปลกันบ่อยๆ เนี่ย เรามักจะแปลว่าโง่ค่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยวิธีการใช้งานไม่น่าจะแปลได้แรงขนาดนี้ต้องแปลยังไงดีคะ
แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นคำว่า silly ไม่ได้แรงเท่ากับคำว่า stupid นะครับ stupid พูดแล้วมันรู้สึกค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ให้หลีกเลี่ยงคำนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น silly ก็ไม่ค่อยแรงนะครับ เหมือนคำว่าติ๊งต้องนะครับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่า you are silly ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณติ๊งต้องนั่นแหละนะครับ
ติงตองน่ารัก
ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าดูพจนานุกรมนะครับ ดูคำนิยามของ silly เนี่ย
อืม
น่าจะแปลว่าไร้เหตุผลหรือว่าไร้วิจารณญาณนะครับ ก็คือไม่ได้คิดก่อนทำนะครับ
ค่ะ
เช่นถ้าบอกว่า I made a silly error
Error
error I made a silly error ก็คือทำผิดพลาดเพราะว่าไม่ได้ใช้วิจารณญาณหรือว่าไม่ได้คิดก่อนทำนะครับ ไม่มี ความคิดล่วงหน้าก่อนที่จะทำสิ่งนี้ก็เลยผิดพลาดไปนะครับ ก็จะเป็น I made a silly error แต่ว่าจะแปลว่าน่าอายก็ได้ ถ้าเราบอกว่ารู้สึกอายกับการใส่เสื้อตัวนี้นะครับ I feel silly wearing this shirt ซึ่งไม่จริงนะครับ รู้สึกหล่อมากนะครับรู้สึก
ค่ะ
smart ไหม smart no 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 I feel handsome นะครับ รู้สึกหล่อนะครับส่วนคำว่า
อืม
smart นั่นแหละก็คือฉลาดนะครับ อย่าคิดว่า มันหมายถึงว่า smart แบบหล่อนะครับ เพราะว่าหล่อก็คือ
ค่ะ
handsome นะฮะ
ใช่แต่คนไทยมักจะเข้าใจว่าเวลาพูดคำว่า smart เนี่ยคือหมายถึงว่าดูโก้ ดูหรู ดูหล่อ แต่จริงๆ แล้วคือความหมายก็ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็คือดูฉลาด ซึ่งคนที่ดูโก้อาจจะแบบฉลาดก็ได้นะครับ
อ่า <laughs> อืมอาจารย์อดัมคะถามนิดนึงค่ะว่าถ้าหากเราพูดถึงแล้วว่าคำว่า
<laughs>
silly กับคำว่า stupid เนี่ยมันมีเลเวลที่แตกต่างกัน แต่ถ้าหากเราจำเป็นจะต้องพูดคำว่าโง่จริงๆ เราจะมีวิธีการพูดยังไงให้ดูสุภาพที่สุดคะ คือพยายามมากเลยนะคะ
มีวิธีที่จะพูดอย่างสุภาพด้วยเหรอ คุณโง่ก็ไม่สุภาพอยู่แล้วนะครับ คุณงี่เง่าก็ไม่สุภาพนะครับ คุณโง่เง่าเต่าตุ่นก็ไม่สุภาพนะครับ อันนี้อาจจะตัดอ่าฮะหรือเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เอาอย่างนี้เราพูดว่า เขาไม่ค่อยฉลาดอะไรเงี้ย He's not very smart. He's not very smart. He's not very intelligent ก็ได้ ก็คือ ไม่ค่อยฉลาดนั่นเองนะครับ
อาจจะไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ฟังดูแย่อยู่ดีนะคะ เอาเป็นว่ารู้ไว้เป็นประดับความรู้กันแล้วกันค่ะ
ใช่
แล้วคุณผู้ชมคะและนั่นก็คือความหมายที่แท้จริง และก็วิธีการใช้งานคำว่า silly และก็ความแตกต่างระหว่างคำนี้กับคำว่า stupid ด้วยค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจ และแก้ปัญหาให้ถูกจุด แก้ง่าย ๆ ด้วยการมาเรียนกับอดัมครับ จากประสบการณ์การสอนมากกว่า 15 ปี อดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียง ฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเค อันนี้บ่งบอกว่าจำได้ไหม อันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น Land Land Finland Finland เหมือนกันครับ ชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
Mm.
How did you sleep last night?
Mm. And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง Phrasal verbs.
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร How about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also, I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mr. Robinson, your flight departs at quarter after 2. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.